สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวิชาดนตรี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการขับร้องเพลงสากลค่ะ การขับร้องเพลงสากลนี้นะคะ ก็คือการใช้ร่างกายของเราเองนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องดนตรีสำหรับบรรเลงบทเพลงที่เรียบเรียงขึ้น โดยใช้หลักการของดนตรีสากล แนวทำนองสากล ซึ่งจะต่างไปจากแนวทำนองเพลงไทยนะคะ โดยทั่วไปเราจะเรียกเพลงไทยที่เรียบเรียงตามแนวสากลนี้ว่า เพลงไทยสากลนั่นเองค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องเคยฟังเพลงประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราอาจจะไม่คุ้นชื่อกับคำว่าเพลงไทยสากลค่ะ การขับร้องเพลงสากลนี้นะคะ ก็จะสามารถจัดแบ่งได้หลายประเภทแตกต่างกันออกไป แต่ในที่นี้คุณครูจะจัดแบ่งประเภทการขับร้องออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ คือ 1. การขับร้องเดี่ยว ซึ่งเป็นการร้องคนเดียว แสดงถึงความสามารถของผู้ขับร้อง โดยไม่มีดนตรีประกอบนะคะ ผู้ขับร้องจะต้องแม่นยำในเรื่องของจังหวะและทำนองเพลง นอกจากนี้ ผู้ขับร้องจะต้องมีเสียงที่ไพเราะ และมีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ลอกเลียนแบบน้ำเสียงของผู้อื่นค่ะ โดยจุดประสงค์หลักของการขับร้องเดี่ยวก็คือ การให้ผู้ขับร้องได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของตนเอง ในด้านทักษะการร้องเพลง และคุณภาพของเสียงค่ะ 2. การขับร้องหมู่ เป็นการขับร้องทำนองเดียวที่ใช้คนหลายคนร่วมกันขับร้อง เสียงขับร้องที่เปล่งออกมานะคะ จะมีเนื้อผิวหรือพื้นผิวเป็นแบบโมโนโฟนิกที่มีเพียงแนวเดียวค่ะ 3. การขับร้องกับวงดนตรี เป็นการขับร้องเดี่ยวหรือขับร้องหมู่ก็ได้ค่ะ ที่มีเครื่องดนตรีหรือวงดนตรีบรรเลงประกอบนั่นเอง การขับร้องเพลงวิธีนี้นะคะ ผู้ขับร้องจะได้อารมณ์ของเพลง ในขณะขับร้องดีกว่าการขับร้องเดี่ยว ซึ่งการขับร้องกับวงดนตรีนี้ ผู้ร้องจะต้องเข้าใจ และมีทักษะในการปฏิบัติจังหวะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ในขณะร้อง จะต้องรักษาความเร็วของจังหวะเพลงอย่างสม่ำเสมอ มีทักษะในการฟัง จับเสียงดนตรีของท่อนนำเพื่อการเปล่งเสียงร้องท่อนแรกได้อย่างถูกต้องค่ะ และก็ตรงกับบันไดเสียงด้วยนะคะ หากผู้ขับร้องขาดประสบการณ์ในเรื่องที่กล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นการผิดพลาดอย่างแรงเลยนะคะสำหรับการร้องประกอบกับวงดนตรีค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักปฏิบัติในการขับร้องกันนะคะ มีวิธีฝึกความพร้อมอย่างไรบ้าง มาชมกันค่ะ การอบอุ่นอวัยวะและกล้ามเนื้อ ให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติตามนะคะ คร่าวๆดังนี้ค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อศีรษะด้วยการก้ม เงย เอียงศีรษะไปทางซ้าย ทางขวา และหมุนศีรษะเป็นแนววงกลม สลับกันไปมาค่ะ จากนั้นลองเอียงศีรษะไปทางซ้าย ทางขวา ให้ใบหูจรดไหล่ โดยไม่ต้องยกไหล่ขึ้นนะคะ แล้วยกแขนขวาข้ามศีรษะ เอาฝ่ามือขวาไปปิดหูซ้าย สลับกับการยกแขนซ้ายข้ามศีรษะไปปิดหูขวาค่ะ ต่อกันเลยนะคะ โดยการยกไหล่ทั้งสองข้างขึ้นจรดติ่งหู แล้วทิ้งไหล่ลง ดึงไหล่ทั้งสองเข้าหากันทางด้านหน้า สลับกับทางด้านหลังค่ะ เป็นยังไงคะ พอจะทำได้ไหมคะ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นนะคะเด็กๆ มาต่อกันที่วิธีการอบอุ่นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงเลยค่ะ ให้นักเรียนลองปฏิบัติดังนี้นะคะ ฝึกเปล่งเสียงไต่ระดับขึ้นลง ด้วยการตั้งต้นระดับเสียงที่สูงที่สุด เท่าที่เราจะเปล่งเสียงได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วค่อยๆไต่ระดับเสียงลงสู่ระดับต่ำทีละขั้นเสียงค่ะ โดยเรายังไม่ต้องคำนึงถึงความถูกต้องหรือความสมบูรณ์ของเสียงนะคะ ลองทำหลายๆรอบดูค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนลองทำริมฝีปากสั่นสะเทือน ด้วยการพยายามทำเสียงเลียนเสียงเครื่องยนต์ของเรือหางยาว หรือรถจักรยานยนต์ค่ะ คุ้นไหมคะเด็กๆ เช่น บรู บรู อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ลองทำดูนะคะเด็กๆทำบ่อยๆ เพื่อเป็นการฝึกการเปล่งเสียงค่ะ จากนั้นให้นักเรียนลองฝึกฮัมเพลงดูค่ะ เพลงอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบ ลองฮัม นี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ หลักปฏิบัติต่อไป เรามาดูการฝึกขับร้องเลียนเสียงต้นแบบกันค่ะ โดยวิธีการฝึกมีดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนลองเลือกเพลงที่ชอบมา1เพลงนะคะ จากนั้นให้ฟังเสียงนักร้อง ร้องจนเกิดความคุ้นเคยกับบทเพลงที่จะใช้ฝึกร้องค่ะ ต่อไปให้นักเรียนลองฮัมทำนองตามเสียงขับร้องต้นแบบเลยค่ะ การฮัมที่ถูกต้อง ผู้ร้องจะต้องปิดปากค่อนข้างสนิทนะคะ ให้เสียงฮัมเพลงออกมาจากช่องคอ ผ่านขึ้นไปขยายเสียงในช่องจมูกเลยค่ะ จากนั้น ให้ลองร้องทั้งทำนองและบทร้องเสียงต้นแบบให้ใกล้เคียงที่สุด โดยควบคุมการเปล่งเสียงถ้อยคำภาษาให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยค่ะ ฝึกความจำ การฝึกความจำขณะขับร้องสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ โดยให้นักเรียนดูเนื้อเพลงนะคะ แล้วจำแนกวรรคตอนของบทเพลง ทั้งทำนองและบทร้องออกเป็นวลี หรือประโยค เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าประโยคใดเหมือนหรือต่างกันค่ะ สุดท้าย ฝึกขับร้องทำนองและเนื้อร้อง สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ 1. ฮัมทำนองเพลง 2. ขับร้องทำนองเพลง 3. ขับร้องโน้ต 4. ลองใช้เสียงจริงของตนเองในการร้องเพลงนะคะ 5. ปรับปรุงและพัฒนาเสียงขับร้องของตนให้ไพเราะและน่าฟังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการซ้อมร้องบ่อยๆค่ะ เมื่อนักเรียนลองฝึกขับร้องเพลงจนเกิดความชำนาญแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการประเมินความสามารถทางดนตรีกันค่ะ หมายถึงการประเมินว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถขับร้อง หรือบรรเลงเครื่องดนตรีที่ครูฝึกให้ได้ถูกต้องครบถ้วน และเหมาะสมกับระดับชั้นนักเรียน ตามที่ครูตั้งเป้าหมายไว้ สิ่งสำคัญที่ต้องประเมินมีอยู่ 3 ประการด้วยกันค่ะ 1. ความถูกต้องในการขับร้องและบรรเลง นั่นก็หมายถึงว่านักเรียนจะต้องมีความถูกต้องในเรื่องของการควบคุมจังหวะในการขับร้องและการบรรเลงดนตรีนะคะ 2. ความแม่นยำในการอ่านเครื่องหมายและสัญลักษณ์ ในกรณีที่นักเรียนฝึกบรรเลงเครื่องดนตรี นักเรียนจะต้องอ่านโน้ตสากล และเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่บนบรรทัด 5 เส้นให้ได้ค่ะ 3. การควบคุมคุณภาพเสียงในการขับร้องและบรรเลง โดยสามารถประเมินได้จากการขับร้องและบรรเลงของนักเรียน นักร้อง และนักดนตรีว่าสามารถรักษาลักษณะเสียงขับร้อง หรือบรรเลงให้สม่ำเสมอตลอดบทเพลงได้ดีมากน้อยเพียงใด มีสำเนียงเพลง เหมาะสมกับสาระและอารมณ์ที่ควรจะเป็นของบทเพลงหรือไม่ มีเสียงเพี้ยนปรากฏสอดแทรกออกมาหรือไม่ ซึ่งการที่นักร้องและนักดนตรีจะขับร้อง หรือบรรเลงให้ได้เสียงที่มีคุณภาพนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอย่างถูกวิธี และความขยันหมั่นเพียร ฝึกซ้อมปฏิบัติอยู่เป็นประจำ จากที่ได้อธิบายไปแล้วนั่นเองค่ะ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกร้องเพลงไทยสากลตามความสนใจ1เพลง แล้วบันทึกข้อมูล จากนั้นร้องเพลงให้สมาชิกในครอบครัวฟัง พร้อมทั้งให้ประเมินผลการทำกิจกรรม ลงในตารางที่กำหนดให้ค่ะ สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ ให้นักเรียนอัดเสียงร้องเพลงส่งครูด้วยนะคะ เพลงไทยสากลนี้ก็คือเพลงสตริงที่นักเรียนฟังอยู่ทุกวันนี้นี่แหละค่ะ หากใครสงสัย สามารถสอบถามมาที่คุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ